Dragon nest ภูมิใจนำเสนอ เมอร์ ถูกขนานนามว่าผู้คำราม อ่า ฉันหมายถึง อ่า ใช่ อาชีพนี้ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วจุดเด่นของเขาล่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ skill เมอร์คือ เห่า เปลี่ยน noob ให้เป็นเทพได้ภายในหนึ่ง skill ภายในสามนาที อาจจะ โหมด พี วี พี นี่ฉันว่าเออเราไปคนละฝั่งกันดีกว่านะ ทำไมอ่ะรวมกันไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> พวกนายน่ะไม่เข้าใจหรอกทีมนั้นน่ะมันมีเมอร์ แล้ว ulti ก็ cooldown เสร็จแล้วด้วย ถ้าพวกเราไม่เออ